นอกจากยูเครนช่องแคบไต้หวันคาบสมุทรเกาหลี ทะเลจีนใต้ก็ร้อนระอุขึ้นทุกขณะ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่หลายชาติอ้างสิทธิ์การเป็นเจ้าของบริเวณทะเลจีนใต้ จากข้อพิพาททะเลจีนใต้ทำให้เราได้เห็นข่าว การกระทบกระทั่งกันหลายครั้งระหว่างจีน และชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีส่วนได้เสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเห็นภาพหน่วยยามฝั่งฟิลิปปินส์ปะทะกับหน่วยยามฝั่งของจีนอยู่เป็นประจำในบริเวณดังกล่าว แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นหลายสื่อมองว่ามีชาติที่อยู่ในสถานะที่ยากลำบากมากกว่าฟิลิปปินส์เสียอีก ซึ่งชาติดังกล่าวก็คือเวียดนาม ซึ่งเหตุผลที่หลายสื่อมองว่าเวียดนามอยู่ในจุดที่ยากลำบากมากกว่าประเทศอื่น ที่มีข้อพิพาททะเลจีนใต้ก็เนื่องจากว่าเวียดนามแตกต่างจากชาติอื่นที่มีข้อพิพาททะเลจีนใต้ ชาติอื่นมีที่พึ่ง อย่างฟิลิปปินส์ได้หันหน้าพึ่งพาสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มที่ ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ตอบสนองต่อคำร้องขอความช่วยเหลือของฟิลิปปินส์อย่างดี มีกำลังทหารสหรัฐอเมริกาประจำการในฟิลิปปินส์สหรัฐอเมริกาได้นำอาวุธที่ทันสมัยเข้าประจำการในฟิลิปปินส์และมีข่าวว่าฟิลิปปินส์เริ่มมองหาและให้ความสนใจอาวุธจากสหรัฐอเมริกา เช่น มีข่าวว่าฟิลิปปินส์สนใจเครื่องบิน F-16 แต่เวียดนามถูกมองว่าพวกเขาไม่มีที่พึ่ง จะหวังพึ่งรัสเซียเหมือนกับที่ผ่านมาก็คงยาก เนื่องจากรัสเซียคงไม่ว่าง เพราะยังพัวพันกับสงครามที่ตนได้เริ่มขึ้น หรือหากว่ารัสเซียอยากจะเข้ามามีบทบาทในทะเลจีนใต้ ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเข้าข้างจีน ส่วนการจะหันหน้าพึ่งพาชาติตะวันตกเหมือนกับชาติอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ลำบากใจ เนื่องจากเคยมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงมาก่อนในสงครามเย็น แต่ถึงแม้ว่าจะขัดแย้งกันมาอย่างยาวนานก็มีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาพยายามจะสานสัมพันธ์ และให้ความช่วยเหลือเวียดนามในหลายด้าน เช่นด้านเศรษฐกิจ และนอกจากนั้นยังมีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะให้ความช่วยเหลือเวียดนามในการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งมีหลายสื่อรายงานว่าเวียดนามกำลังเจรจาเกี่ยวกับการสั่งซื้อเครื่องบินขนส่งลำเลียง C130J Super Hercules จากสหรัฐอเมริกา นอกจากนั้นยังมีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาพยายามจะดึงเวียดนามออกมาจากการจัดหาอาวุธจากรัสเซีย โดยการนำเสนอเครื่องบิน F-16 ให้กับเวียดนาม ซึ่งรายละเอียดของการเจรจาระหว่างสหรัฐอเมริกากับเวียดนาม ในเรื่องการจัดหา C130J Super Hercules กับ F-16 ยังไม่มีการเปิดเผย ซึ่งถ้าหากว่าเวียดนามเลือกที่จะหันหน้าไปจัดหาอาวุธจากสหรัฐอเมริกา ปฏิกิริยาของจีนกับรัสเซียคือสิ่งที่น่าสนใจ และทะเลจีนใต้จะร้อนระอุขึ้นกว่าเดิมหรือไม่อย่างไร นี่คือสิ่งที่หลายฝ่ายจับตามอง